ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตับเหล็ก
ตับเหล็กตับเหล็กครับกับพวกเรา
เก่งครับ
กัดครับ
ผมดีเจแม็กกี้ครับ
ครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
โฟบาครับผม
โบบาแอดอุดรธานีนะครับเอาหมดแก้วก่อนเลย วันนี้เราก็จะมาพูดหัวข้อ10หัวข้อครับเจอในวงเล่า มึงเคยเจอไหมในนี้ ไปเราไปชมกันเลยดีกว่า นัดเพื่อนมากินเหล้าคุณเคยเจอกันบ้างไหมเพื่อนแม่งมาสาย เฮ้ยแม็กอยู่ไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย2 ทุ่มกว่าแล้ว โอ้โหตลอดเลยมึงตลอดเลย กูแม่งมารอนานกินโหหมดแก้วกี่รอบวะเนี่ยคุย10 นาทีนะถึงไหนเนี่ย เอาเร็วเลยไอ้เหี้ยนัด2 ทุ่มแม่งมากี่โมง3 ทุ่มกว่าไอ้สัตว์ดูมันไปดิ
แม่ง
เก่งดีช่วงนี้ติดพี่ติด
ติดอะไรวะ
ติดอะไรวะ โอ้แม่ง
<laughs> ดูหน้ามันดิเหี้ยเสริมหล่อซะเลยสัตว์แม่งหมดแก้วเลยมึง
คำว่าอาบน้ำ15 นาที
น้อง
ร้อยเพื่อนพี่แก้วหนึ่งครับ
ดูมัน ไม่มีหรอกคุยนัด2 ทุ่มไม่มีหรอกแม่งมาตรงเวลาพวกคุณเคยเจอเพื่อนคุณมีไหม พวกคุณเคยเจอไหมแม่งอยู่ในร้านเหล้าแม่งเล่นโทรศัพท์ กูระเบื่อ แล้วมันจะสนุกอะไรวะ แม่งมาร้านเหล้าเล่นแต่โทรศัพท์ แต่กูแชทไปหามัน เฮ้ยเพื่อนหมดแก้ว
มาเพื่อน
ชน
นี่กูถามจริงกูต้องส่งไลน์หาพวกมึงชนแก้วใช่ไหม มึงกินที่บ้านก็ได้มั้งถ้างั้นน่ะ
คุยกับน้องอยู่พอดีน้องทักมา
น้องสอสออีกแล้วสัตว์
คุยกับแม่ คุณเคยเจอไหมฮะสายยกหมดแก้วหมดแก้วเอะอะแม่งหมดแก้วอย่างเดียวไม่รู้แม่งคอแห้งมาจากไหน
หมดแก้วเว้ย
โอ้ยเฮียแม่งหมดแก้วแล้วเหรอวะไม่เคยกินแล้วไงวะ กูจะเมาก่อนแล้วเนี่ย
พวกคุณเคยเจอไหมแม่งนั่งกินเหล้าเฮฮาแต่เสือกดราม่า
ไอพี่หญิงโต๊ะนั้นแม่งเด็ดว่ะ
เฮียสปูเสื้อกูปะ
โอ้ยได้เลยนะ
เลงตัวเดียวกูปะเนี่ย
โอ้ยตัวเดียวกันแหละ
เว้ยแต่เมื่อวานแม่งโคตรสนุกเลย
เฮ้ยพี่
ไม่ได้
เว้ย
ผมโดนทิ้งอีกแล้วอ่ะ หมดแก้วครับ เพื่อนหมดแก้ว วันนี้กูจะเมา
กูรู้มึงเมาแต่กูไม่สนุกด้วยกูมาเที่ยวจวดนะเว้ยไม่ดราม่าเว้ย
อีกสักพักแม่งก็ร้อง
คุณเคยเจอไหมครับเพื่อนสายเปย์
ผสมอะไรผสมอะไร
โซดาครับผม
โซดาโซดา เฮ้ยไป
วันนี้พี่ครับวันนี้เปเฮียเป
สุดยอดมาก
เฮียเปไว้เฮียเป ไง
มีหูฉลามมั้ยวะ เอาแบบราดหน้าหูฉลามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นหมี่กรอบนะ
นี่ด้วยเป็ดปักกิ่งน้ำแดง
เฮ้ยเฮ้ยโหถูกไปปะวะ
ขอผัดผงกะหรี่
ผัดเฮ้ยเอากะหรี่แบบไหน
ที่หนึ่ง กะหรี่ที่หนึ่ง
กะหรี่แบบไหนอะ
ขอสวยๆ
เอ้ยอันนี้เล่นจริงอะว่าชีวิตจริงชัวร์เลยอะว่า
โอเคคุณเคยเจอไหม เพื่อนแม่งออก100แต่แม่งแดกเยอะชิบหาย
น้องน้อง ครับผมมันมีอะไรกินบ้างครับ
โอ้มีหูฉลามครับเป็ดปักกิ่งไก่ย่าง5
เอามาให้หมดเลย พี่จัดไหมพี่
เฮ้ยเคยเจอปะ แม่งมาช้าแล้วไม่พอเสือกรีบกลับอีกเพื่อนประเภทเนี้ยเคยเจอมั่งไหมฮะ
โคตรเด็ดเลยนะเว้ย
พี่เชิญก่อนพี่
สุดยอดจริง ไป ที่เราเดี๋ยว
พี่ผมจะกลับแล้วนะครับผมมีเรียน โอ้พรุ่งนี้ผมต้องสอบผมต้องกลับไปอ่านหนังสือพี่
มาก็ช้าทำไมมึงรีบกลับวะ
ติดเรียนพี่ติดเรียน
วันนี้กูเศร้าเนี่ย
มา4 ทุ่มไอ้
เอาพรุ่งนี้ผมไม่ถึงอยู่ถึงเช้าเลยเหรอ
ตลอดพรุ่งนี้ตลอดไอ้สัตว์มึงกี่งานแล้วมา4 ทุ่มไอ้เหี้ยกลับ4 ทุ่มครึ่ง
โอ้มีงานเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้พี่แล้วกัน
ตลอด
ติดเรียนหรือติดอะไรวะเนี่ย
ติดเรียนพี่ติดเรียนโอเคครับผม
ว่าแม่ง
วาง
ว่าไม่ได้เพื่อนแล้วมึงเชื่อกูปะล่ะ
โอเคพี่เจอกันโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
พวกคุณเคยเจอไหมแม่งเวลาเช็คบินมีธุระกันตลอดหายหัวทุกคนแล้วสุดท้ายเป็นไงกู มีอะไรบ้างวะเนี่ย
พี่ครับพี่กันผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำเป็นนึงนะ
เฮ้ยไปด้วยพอดีปวดฉี่พอดีเลย
เฮ้ยเพื่อนกูขอไปเคลียร์กับแฟนก่อนนะเดี๋ยวมา
โหยหาความรักความเมตตา
แม่ง สัตว์เช็คบิลปุ๊บหายกันหมด แล้วมึงดูบิลดิ 4,500 เพื่อน เพื่อนโว้ย กูใช่ไหมกูคนเดียวอีกแล้วใช่ไหม ตลอด
คุณเคยเจอไหมครับ ออกให้ก่อนปีนึงแล้วกูยังไม่ได้คืนเลยกูยังตามไม่ครบทุกคนเลยเนี่ย
ไปวะ
พี่เดี๋ยววันนี้ออกให้ผมก่อนนะเพราะผมไปพกเงินสดมา
เอาไอ้เหี้ยกูจะให้มันออกให้อยู่เนี่ยมีแบงค์พันไอ้สัตว์
ผมไม่ได้พกเงินสดมาเหมือนกันเนี่ยวันนี้ก็พี่รับจบไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเอาคืนให้พรุ่งนี้
กูมีแบงค์พันจริงมึงออกให้กูก่อนแล้วกัน
ได้เพื่อนออกให้
เอาหมดแก้ว พวกคุณเคยเจอไหมมีเพื่อนเป็นสส สัตว์โคตรน่าเบื่อแม่งไม่อยู่โต๊ะเลย มึงเบื่อป่าวะแม่งสัตว์มา3 คนเว้ยเดินชนโต๊ะนี้โต๊ะนี้คุณปีหน้าให้แม่งเลื่อนเป็นสสเลยเหรอมั้งไอ้สัตว์
ทำใจเขารอ
ทำไงได้วะ
เอาเพื่อนเป็นไงบ้าง
พูดถึงก็มาเลยไอ้สัตว์
เป็นไงบ้างเพื่อนชนแก้วหน่อยดู
ให้กูนั่งของคนก็ได้มั้งไอ้เหี้ย ใช่ปะวะ
ไปหาน้องไปหาน้อง
น้องน้อง
น้องนุ่ง
สองข้างก็น้องไม่นุ่งอ่ะ
โอ้โหพุ่งเหลาใช่ดิ
ว่าแล้ว ปีหน้านะเชื่อกู
ทำไมครับ
ลงสอสอเลย
บอก
มึงได้แน่นอนกู
โซนเนี้ยของเขาแน่นอนแหละ
โซนไหนวะ
โซนนี้เลย
โซนร้านเหล้าเนี่ย
สงสัยถูกพี่กัดด้วยไหม เดี๋ยวมึงเหอะพี่หักค่าแรงมึงเลยแม่งมีอะไรก็โยนแต่พี่กัดนะมึงน่ะ โอ้พี่ชายสุดที่รักเขาไม่ทำกันหรอก เออ เก็บความลับไว้เยอะไม่กล้า
นี่แหละฮะประเภทสส
ก็อย่าโยนเยอะไง
รู้จักทุกโต๊ะได้ทุกโต๊ะชนแก้วทุกโต๊ะ
เอออย่าโยนเยอะวันนี้น่ะเล่นใครไม่ได้เล่นเจ้าของร้านเลยวันนี้
นี่แหละฮะ สสเวลาไปเที่ยว
ในช่วงนี้เลยกัน
ผ่านไปแล้วนะครับกับ10หัวข้อ
เจอแน่นอน
ที่ มันต้องมีแน่นอนเลย5ข้อแล้วอ่ะขนาดผมอยู่นี่ผมเจอแม่งมาเจอกี่หัวข้อแล้วทุกข้อเลยทุกหัวข้อ
โอ้ย เจอกันทุกข้อที่ว่าตั้งแต่อันนี้มา
ก็ฝากนะใครที่ชอบใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง Channel 4 Bar นะครับกับรายการ
ตับเหล็ก
ตับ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 ก็ใครที่ชื่นชอบก็กดแชร์นะครับใครที่รู้ว่าเพื่อนแม่งเป็นอย่างนี้ก็แท็กให้แม่งดูด้วยว่าแม่งควรปรับปรุงตัวด้วยนะครับ
ผมว่าแม่งแบบ ก็ต้องมีอาจจะมีสะเทือนมั่งอ่ะที่มันดู
ต้องสะเทือนมากนะแต่ว่า
เวลาไปแดกเหล้าอะไรเงี้ยโอ้โหแบบแดกเป็นลังจ่ายไป20อะไรอย่างเงี้ย
แม่งมีสายแดกกลับอีกนะ
มี
ไม่ใช่แดกแล้วกลับบ้านนะแดกกลับกูข้าวเลย
แดก แล้ว
มันต้องมีแล้วพวกนี้นะครับก็ฝากกดติดีตามฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยชื่นชอบอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาหาพวก
ม
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ
เรานะครับ กิ้ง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 
กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ
ครับกับพวกเรา
ตับเหล็ก
กับผมครับผมกัดครับ
ผมเก่งครับ
ผมดีเจแม็กกี้ครับผม
ดีเจแม็กกี้ฝากขอบคุณครับ flowbar ด้วยสถานที่ flowbar กับเจ้าของหล่อๆนะครับ